สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบสอง เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาหรือถ้ามีโอกาสนะครับลองไปเดินตลาดแล้วก็หาซื้อมาอ่านที่บ้านก็แล้วกันนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารคุณเปลวให้ชื่อว่า ก้าวไกลหมายถึงพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก้าวไกลไม่กล้าแตะนักโทษ ก้าวไกลพอจะรู้แหละว่าหมายถึงพรรคก้าวไกลแต่นักโทษเนี่ยหมายถึงใครหรือว่าไม่ต้องเดากันน่าจะรู้กันนะครับ ก้าวไกลไม่กล้าแตะนักโทษ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลบอกว่าน่าเห็นใจครับน่าเห็นใจ ไหมสิริกัญญาน่าเห็นใจเธอ ถ้าจำกันได้เนี่ยองุ่นที่เคยปลิดกินในมื้อ Dinner Talk จำได้ใช่ไหมครับที่มีการหารือตั้งรัฐบาลระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยและพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี หารือกันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาในครั้งนั้นเนี่ย วันนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าหวานจนมดเนี่ยอิจฉาเลยนะครับ แต่นั่นคือ สิบเจ็ด พฤษภาเมื่อวานนี้สิครับ สิบเอ็ด กันยายน ผ่านไปไม่กี่เดือนเท่านั้นแหละครับ ฟังจากน้ำเสียงในการชำแหละนโยบายรัฐบาลเพื่อไทยที่ก้าวไกลก้าวพลาดจนตกน้ำป๋อมแปมทำไมล่ะครับองุ่นที่เคยหวานเมื่อวันวานเนี่ยกลับมาวันนี้ทั้งเปรี้ยวทั้งขมทั้งคืนทั้งประชดประชันให้ความรู้สึก เหมือนคนอกหักยังไงอย่างนั้นล่ะครับทำไมล่ะครับเพราะอะไร แมวหน้าแม่ รักษาทรงของว่าที่รัฐมนตรีคลังหญิงหนึ่งเดียวคือไหมคนนี้เขาไว้นะครับครั้งนี้พลาดไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวครั้งหน้ามาชัวร์ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูสิครับเรตติ้งก้าวไกลนี่กลบฝังเพื่อไทยมิดไปแล้วไม่ใช่หรอครับ เลือกตั้งซ่อมที่ระยองเมื่อวันซืนก้าวไกลยังชนะคู่แข่งเสียงท่วมเลยนะครับอย่าลืมที่ พิธานายกว่าวประกาศตีตราจองแล้วนะครับว่าเขานี่แหละคือนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดฉะนั้น เลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยส่งเสาไฟฟ้าก็ไม่แน่นะครับว่าคนจะเลือกเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ว่าก้าวไกลนี่สิครับต่อให้ส่งโจรส่ง working woman คนรุ่นใหม่โนสนโนแคร์แห่กันเลือกชนิดหีบแตกแน่ๆครับคุณไหมหนึ่งเดียวในปัตตภีกับเก้าอี้รัฐมนตรีคลัง มันแน่อยู่แล้วครับ ถ้าใครแย่งเนี่ยไหมครับไปบอกนู่นเลยกำนันนกนู่นไปบอกนู่นเลย กำนันนกเนี่ยนะครับ ตอนนี้ฝากขังอยู่ที่เรือนจำได้ยินราชทัณฑ์เขาบอกว่าพอเข้าคุกปุ๊บนี่กำนันนกก็เกิดอาการเครียดขึ้นมาความดันโลหิตขึ้นสูงทันทีเลย อยู่นอกคุกเนี่ยอ้วนใหญ่พระโคท่านทำนายว่าสมบูรณ์ดีนะครับลักษณะแบบนี้ แต่พอเข้าคุกปุ๊บเนี่ยอ้วนใหญ่มันกลับกลายเป็นโรคเลยนะครับโรคน้ำหนักตัวกดทับไอ้ครั้นจะให้ฮอมารับแล้วก็ไปเข้าโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ราชทัณฑ์ก็ต้องค่อยๆนะครับค่อยๆบอกกำนันเขาดีๆอย่าให้กำนันต้องโกรธนะครับว่าจะนอนชั้นไหนเลือกได้เนี่ยยกเว้นโรยัลสวีทชั้นสิบสี่ชั้นเดียวเท่านั้นแหละครับเพราะว่าชั้นนั้นเนี่ยเป็นที่สถิตของนักโทษเทวดาโดยเฉพาะเลย อ่ะพูดถึงนักโทษเทวดา นี่ก็โอ้โหป่วยความดันสูงมายี่สิบกว่าวันแล้วนะครับยังไม่มีวี่แววว่าจะลดเลย จะว่าไปแล้วก็โชคดีนะครับที่ได้เหาะกลับมาเข้าคุกเนี่ยแต่บังเอิญว่าอาจจะโชคร้ายไปหน่อยนะครับเข้าปุ๊บยังไม่ทันได้นอนฉลองคุกนะครับป่วยปั๊บ ต้องเหาะออกจากคุกไปเป็นนักโทษเทวดานอนอยู่โรยัลสวีทที่โรงพยาบาลตำรวจจากวันนั้นยี่สิบสองสิงหาคมจนถึงวันนี้สิบสองกันยายนนี่ร่วมเดือนแล้วนะครับ สงสัยครับสงสัยเทวดาเนี่ยถ้าจะอาการหนัก ก็ป่านนี้แล้วนี่ครับทั้งหมอทั้งราชทัณฑ์ทั้งรัฐบาลเพื่อไทยไม่เคยมีใครแจ้งอาการให้ชาวบ้านรู้เลยนะครับว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง อาการเนี่ยยังหนักอยู่หรือเปล่าหรือว่าทุเลาแล้ว หรือว่ายังทรงๆทรุดๆและต้องอยู่ในการดูแลของหมอไปจนกว่าจะครบโทษหนึ่งปีตามพระบรมราชโองการนั่นแหละถึงจะหายสบายดีอย่างนั้นไหมครับ แต่ปรากฏว่าไงไหมครับไม่มีเสียงตอบรับจากปลายสายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นจากแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจไม่ว่าจะเป็นจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นจากรัฐมนตรียุติธรรมหรือแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นจากนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน ผมได้ยินท่านนายกเนี่ยอ่านนโยบายรัฐบาล ซึ่งเป็นการแถลงต่อรัฐสภาเมื่อวานนี้ มันมีอยู่ตอนหนึ่งมีเนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับ เศรษฐาบอกว่ารัฐบาลจะสร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรมหรือว่า rule of law ให้เข้มแข็งมีประสิทธิภาพโปร่งใสแล้วก็เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศเพราะว่าการมีหลักนิติธรรมที่น่าเชื่อถือเนี่ยเป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางความคิดและสังคมที่สำคัญของประเทศ เป็นการลงทุนทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีหลักนิติธรรมที่น่าเชื่อถือที่ใช้งบประมาณของรัฐน้อยที่สุดแต่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดในการพัฒนาประเทศ ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับส่วนเดียวและเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสิน ก็เห็นก้าวไกลเนี่ยเขาโฆษณาไม่ใช่หรอครับว่าเขาระดมพลเอาไว้สามสิบกว่าคนด้วยกันเตรียมชำแหละนโยบายรัฐบาลวันนี้นะครับ ผมเนี่ยแคะหูรอฟังเลยนะครับ เพราะว่าก้าวไกลเนี่ยทั้งตีหัวตั้งเจ้าของพรรค ทั้งตีตาประดุกศาสดาใต้กระโปรงเด็กทั้งพิธานายกว่าวทั้งสมุนกระตุกสายป่านว่าวในพรรคเนี่ยพล่ามกันตลอดเลยคำหนึ่งก็เหลื่อมล้ำสองคำก็เหลื่อมล้ำสามคำก็เป็นคนต้องเท่าเทียมกันสี่คำก็ใช้กฎหมายต้องไม่สองมาตรฐาน ผมเนี่ยแคะจนไม่เหลือขี้หูให้แคะแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ยินสักแอะเดียวจากปากของไอ้พวกเหลื่อมล้ำล้นสมองเนี่ยว่าไหนล่ะครับหลักนิติธรรมที่เข้มแข็งไหนล่ะครับหลักนิติธรรมที่มีประสิทธิภาพโปร่งใสตามนโยบายที่แถลงนั่นน่ะไหนล่ะครับ ลองทำให้เห็นหลักนิติธรรมที่เข้มแข็งแล้วก็ทลายกำแพงของความเหลื่อมล้ำให้ดูหน่อยสิครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นคนไม่ใช่เทวดาใช่ไหมครับ ในเมื่อเป็นคนเนี่ย ก็ต้องเท่าเทียมกันการอ้างว่าป่วยความดันแล้วก็เหาะไปนอนรอยัลสวีทชนิดไร้คำตอบทั้งที่มีนักโทษป่วยเป็นความดันสูงอีกเป็นหมื่นเป็นแสนคนอยู่ในคุกแต่ไม่มีคนไหนเลยได้เหาะไปนอนรักษาตามโรงพยาบาลชั้นดีอย่างนักโทษเทวดาคนนี้เลยเนี่ย ไอ้ขุนพลสามสิบขุนพลเหลื่อมล้ำเนี่ยไปตามตูดใครอยู่ที่ไหนหรือเปล่า ทำไมไม่ออกมาทวงถามล่ะ ไม่ค้ำคอให้นายกนี่แจกแจงหน่อยสิว่าไหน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 หลักนิติธรรมตามที่แถลงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนายกรัฐมนตรีก้าวไกลเนี่ยทำไมไม่บอกนายกรัฐมนตรีเศรษฐาไปล่ะครับว่าท่านเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านไม่ใช่ตำรวจนะครับท่านไม่ใช่ผู้การนครปฐมและท่านก็ไม่ใช่หน่องมือปืนแล้วนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณที่สำคัญไม่ใช่กำนันนกนะครับฉะนั้นท่านจงพิสูจน์ให้เห็นว่าเข้มแข็งโปร่งใสในหลักนิติธรรมเนี่ยมันมีจริงตามนโยบายที่แถลงเอาไว้ การใช้กฎหมายเนี่ยต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับดังนั้นในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้ต้องรับผิดชอบตามนโยบายที่แถลงต้องไปเอาตัวมา ไปเอาตัวนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยเอากลับมานอนคุกมาตรฐานเดียวกันกับนักโทษทั่วไปให้ประชาชนเนี่ยเขาเห็นความชอบธรรมในการบริหารตามที่อ้างให้เป็นที่ประจักษ์ แต่ก้าวไกลเนี่ยไม่กล้าครับ ไม่ใช่ไม่กล้ากับเศรษฐานะครับแต่ผมว่านะไอ้ตีเนี่ย มันไม่กล้ากับนักโทษเทวดามากกว่ามันก็เลยสั่งสมุนนั่นนายข้าเหมือนกันนะเว้ยห้ามแตะอย่างนั้นสละมากกว่า ก็รู้ๆกันอยู่นะแหมปลาแยกข้องแต่มาจากหนองน้ำเดียวกันถึงชั่วดีทีห่างยังไงก็แล้วแต่หน้าที่ฝ่ายค้านเนี่ยหนึ่งในตองอูยังไงยังไงก็ต้องยกให้ประชาธิปัตย์เขาครับ ถึงจะไม่ฟันฉั่วลงไปแต่เมื่อวานนี้โอ้โหคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รำดาบฉวัดเฉวียนเชิงปาหียั้งดาบไว้ไมตรีอะไรประมาณนั้น คุณจุรินทร์เนี่ยอภิปรายบางช่วงบางตอนบอกว่าอย่างนี้ ท่านประธานที่เคารพ นโยบายดังกล่าวเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความหวังจะศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นจริงได้อยู่ที่ตัวท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลแล้วครับ การพระราชทานอภัยโทษที่ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ย กระผมต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ผู้ได้รับพระราชทานอภัยโทษ จะต้องสำนึกนะครับและรัฐบาลเนี่ยก็ต้องสำนึกด้วยเช่นกันนะครับว่าผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยยังเป็นผู้ที่มีความผิดอยู่นะครับ ถ้าหากว่ามีคำพิพากษาศาลในคดีใดเกิดขึ้นอีกว่ามีการกระทำความผิดยังจะต้องรับโทษใหม่ในอนาคตจึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องตระหนักครับว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายโดยหลักนิติธรรมเท่าเทียมกับคนไทยทุกคนต่อไป ถ้ารัฐบาลก่อนหน้าทำไม่ถูกท่านก็ทำให้ถูกสิครับ อย่าปล่อยเลยตามเลยครับผมเห็นว่าโอกาสนี้แหละครับเป็นโอกาสสำคัญของรัฐบาล ที่จะทำให้วลีที่เราพูดกันว่าคุกมีไว้ขังคนจนกับคนไม่มีอำนาจเนี่ยวลีนี้มันจะได้หายไปได้ โดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่านายเศรษฐาทวีสินนี่แหละครับ ผมขอให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยรักษาคำพูดนะครับและก็ยึดมั่นในสิ่งที่แถลงไป นี่แหละครับลีลาของจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ คุณเปรบอกว่าทักษิณเนี่ยกลับมาตีทะเบียนเป็นนักโทษแต่นอนห้องสวีทแทนคุกจบจากนี้ ใช่ว่าจะหมดคดีแล้วนะครับ แต่ยังมีคดีอยู่ที่ปปช.แล้วก็มีคดีที่อัยการสั่งฟ้องไปแล้วอีกต่างหากราวๆสักสองหรือสามคดีนี่แหละครับ แต่แค่โทษแปดปีแล้วได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปีเนี่ยยังตั้งท่าตั้งแท่นกันให้ได้รับสิทธิอภัยโทษตามปกติอีก จนทำท่าว่าจะพ้นคุกโดยไม่ต้องติดคุกจริงจนได้ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าโทษหนึ่งปีเนี่ยเป็นไปตามพระบรมราชโองการ จากที่ทักษิณเนี่ยทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะตัวขึ้นไป นั่นคือทรงพระมหากรุณามีพระบรมราชโองการอภัยลดโทษให้เหลือโทษจำคุกหนึ่งปีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย การจะเอากฎกระทรวงว่าด้วยการอภัยโทษตามปกติกับนักโทษทั่วไปเอามาใช้แล้วทำเป็นตีขลุมลดโทษให้อีกเนี่ย ต้องคิดให้รอบคอบนะครับ คิดให้รอบคอบว่านั่นเนี่ยเป็นการบังอาจลบล้างโทษหนึ่งปีตามพระบรมราชโองการกระทำประหนึ่งลบล้างพระบรมราชโองการ ใช่หรือไม่